สวัสดีจากลักเซมเบิร์กค่ะ มาดามลักเซมเบิร์ก ตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายกว่าๆนะคะ แล้วก็เราเดินมาดู รอบหมู่บ้านเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนประถมนะคะ เก่าแก่มาก อันนี้สมัยพ่อปู่เด็กๆท่านก็เรียนที่นี่นะคะ เพราะบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะ บ้านท่านก็อยู่ตรงนู้น เดินใกล้ๆแป๊บเดียวแล้วก็มาโรงเรียน เป็นโรงเรียนประถมนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ รอบหมู่บ้านเราก็สามารถเดินดูได้ ชอบมาดามชอบเดินดูนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมันมันขลังนะคะ มันดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดูขลังมากเลยค่ะ
Noch Kapital
อันนี้เป็นบ้านคนเฉยๆนะคะ สวยไหมคะ บ้านสไตล์เก่าๆ ติดๆกัน ทรงสวยมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโบสถ์ที่เอสนะคะ อันนี้อยู่ในเอส ถนน Shopping Street เนาะ ก็จะมีโบสถ์อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์ที่แม่ย่ากับพ่อปู่แต่งงานที่นี่นะคะ เนี่ย ก็มีพี่น้องหลายคู่นะคะ ที่ที่มาแต่งงานที่นี่เนาะ ที่โบสถ์อันนี้นะคะ อันนี้ตึกนี้ก็ ถูกรักษาไว้ด้วยทางอำเภอเขารักษาไว้นะคะ แต่ก็เป็นที่ แฮงออนสำหรับเด็กๆวัยรุ่นนะคะ แต่ในลักษณะตึกภายนอกเนี่ยเขาก็รักษาไว้นะคะ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด กี่ปีแล้วเนี่ย สวยนะคะเนี่ย เอช นี่แหละค่ะ เป็นเมืองที่มาดามลักเซมเบิร์กอยู่นะคะ เอช อันนี้เราอยู่บนเขากาลิเบียนะคะ วันนี้เดินรอบเอชเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นโบสถ์ที่สามของวันนี้แล้วนะคะ นี่นี่นี่ โบสถ์นี้ก็สวย โบสถ์นี้ไม่ต่างอะไรกับนอตเตอร์ดัมที่ปารีสเลยนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นด้านหน้าของโบสถ์นะคะ นี่สวยไหมคะ มันจะมีซุ้มต้นไม้ด้วยเห็นไหมคะ ถ้าใครจะมาแต่งงานโบสถ์นี้ก็ถ่ายรูปหน้าโบสถ์จะสวยมากเลยค่ะ ตอนที่มีใบไม้แล้วเนาะ นี่ก็ยังเป็นโบสถ์อยู่ในเมืองแถวเอสอยู่นะคะ นี่ก็ไม่ไกลจากเอสสตรีทเราก็สามารถมองเห็นได้จากบนเขาเมื่อกี้ เราก็จะเห็นยอดโบสถ์คู่สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นตกแต่งด้านหน้าโบสถ์ มีไข่ มียังมีมีความเป็นอีสเตอร์หลงเหลืออยู่นะคะ ก็มีไข่เห็นไหมคะ โบสถ์เป็นรูปไข่เป็นดอกไม้สวยๆ นี่ สวยมาก อือ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกข้างหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งเนาะ สวยทุกด้านเลยนะคะ นี่ ด้านนี้ก็สวย เห็นไหมคะ สวยพอๆกับ นอตเตอร์ดัมปารีสเลยนะคะ สวยมาก สวยมาก ส่วนด้านนี้ก็เป็นโรงเรียนเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ โรงเรียนสมัยก่อนจะสร้างเหมือนๆกันหมดเลยนะคะ จะเป็นตึกสมัยก่อน อันนี้เป็นโรงเรียนประถมนะคะ นี่คือโรงเรียนประถม ด้านหลังก็จะเป็นมัธยม ก็ตึกก็จะคล้ายๆกันนะคะ นี่ ฝรั่งของเราก็เรียนที่นี่นะคะ เพราะบ้านเขาก็จะอยู่ไม่ไกลจากนี้ อันนี้ก็จะให้หันมาดูฝั่งนี้นะคะ ข้ามถนนมาเราดูฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลค่ะ สมัยก่อนก็เขาจะสร้างเหมือนกันหมดนะคะ โรงพยาบาล โรงเรียนหน้าตาคล้ายๆกันค่ะ เห็นไหมคะ รูปทรงของตึก ไม่มีอะไรมาก คือใหญ่กว้าง แล้วก็สูงจะประมาณนี้ จะไม่สูงกว่านี้ เห็นไหมคะ ด้านนี้คือโรงพยาบาลนะคะ นี่คือโรงพยาบาลที่ เอช นะคะ ด้านนี้เป็นโรงเรียน โรงเรียนประถมนะคะ ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมอีสเตอร์สองอาทิตย์ ต้นไม้ก็ยังไม่มีใบไม้นะคะ ยังไม่มา ถนนนี้กาเยอะมากเลยเห็นไหมคะ ขี้กาเยอะมาก นี่ มันกำลังทำรัง ตอนนี้กำลังมีลูกลูกอยู่ในรังแล้วนะคะ น่าจะฟักเป็นตัวแล้ว นี่ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ วันนี้ถึงบ้านพอดีค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์หน้าบ้านมาดามนะคะ นี่ โบสถ์นี้ก็สวยเหมือนกันแต่ว่าก็ปกตินะคะ นี่สวยค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ จะสวยมาก นี่นะคะ โบสถ์นี้จะไม่มีหวือหวาอะไรนะคะ มีแค่เท่าที่เห็นนะคะ เนื่องด้วยโควิดก็ช่วงนี้ก็โบสถ์วันอาทิตย์ก็ไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าโควิด ส่วนใหญ่เขาก็จะไปโบสถ์กันวันอาทิตย์นะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ไป แล้วก็มีปั๊มน้ำมันข้างบ้านค่ะ นี่ก็เป็นถนน ฝนตกแล้ว นี่นะคะ ก็เป็นถนนหน้าบ้านเรา <laughs> นี่นะคะ ตืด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 บ้านมาดามก็สีสะดุดตากว่าพวกนะคะ ทั้งแถบนี้ จบคลิปวันนี้แล้วค่ะ